ส่วนการเปิดให้เข้าชมผามออีแดงที่อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารจังหวัดศรีสะเกษในวันที่สองนะคะมีนักท่องเที่ยวทยอยเข้ามาเดินทางเข้าชมอุทยานเพิ่มมากขึ้นท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ที่เข้มงวดค่ะ นักท่องเที่ยวทยอยเดินทางเข้าไปชมผามออีแดงในเขตอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษเป็นวันที่สองตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะโดยเจ้าหน้าที่เก็บเงินค่าเข้าชมอยู่ที่ผู้ใหญ่ ยี่สิบ บาทและเด็ก สิบ บาททำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวและการค้าขายภายในผามออีแดงกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขณะเดียวกันทหารกองกำลังสุรานารียังคงตรึงกำลังรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวทั่วพื้นที่ผามออีแดงอย่างเข้มงวดโดยก่อนหน้านั้นทางอุทยานได้ทดลองเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมในช่วงเทศกาลวันลอยกระทงไปแล้วนะคะทำให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาชมผามออีแดงไปแล้วกว่าสามร้อยคน ขณะที่จังหวัดศรีสะเกษเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารและกองกำลังสุนานารีก็ได้ประชุมหารือในการขยายเวลาเปิดปิดด่านขึ้นผามออีแดงโดยจะเปิดในเวลา ห้านาฬิกาจนถึง สิบหกนาฬิกาเพื่อให้นักท่องเที่ยวนั้นมีโอกาสเข้าชมภูผาหมอกในช่วงเช้าแต่ยังไม่อนุญาตให้ขึ้นไปบนปราสาทเขาพระวิหารได้ค่ะ โดยก็คาดการณ์กันว่าภายในต้นปีหน้านั้นนักท่องเที่ยวอาจจะเข้าไปชมที่ปราสาทเขาพระวิหารได้เพราะขณะนี้มีการเจรจาในระดับท้องถิ่นของทั้งสองประเทศนะคะและมีความเห็นชอบร่วมกันที่จะเปิดด่านปราสาทเขาพระวิหารหลังเกิดกรณีพิพาทตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาและปิดด่านมาตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ล่าสุดจะทดลองเปิดให้บริการนักท่องเที่ยวในช่วงวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ